กาบสบายดีสวัสดีพ่อเม่พี่น้องเอฟซีสุขสานตนะ้สบายดีพี่น้องสุขขู่สุขคนได้พี่นอ้นนองเดอ้อยินดีตอนหับขอสู่สองคำจุน,สนเสนเหลาเซนเก่าเซนเคยนะ้พี่น้องเนาะตอนนี้บาห์จุนกาอยู่ที่ช็อกโกแลตวิวนะ้พี่น้องโอ้ยพี่น้องเย้ยมือน,นีบาห์จุนมาคือคุ้มกับการเดินทางจริงจงดงามมากพี่น้องเลยมาหนีบอัลเชียเถวบัเชียเวลาจริงๆเนะาะกาตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ด้านในแล้วนาะพี่น้องก็คืออ่าช็อกโกแลตวิว้ดยพี่น้องเดอ้อ มาเบิงเส้นทางก่อนพี่น้องบาจุนนันเดินทางมานั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาเนาะพี่น้องเนาะเพบา่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูเพิ่นเปิดให้บริการแล้วเนาะมาคุณจุนกันเลยเลือกเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูคือเดินทางสบายแล้วพี่น้องเพราะวอ่าโซคาเลตวิวเนี่ยอยู่ใกล้กันกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะก็คือสําหรับโซคาเลตวิวเนี่ยก็อยู่แถวอ่แคงรามอินทาเลยพี่น้องเด้อเขตคันนายาวเนาะ เซิร์ฟบาบจุนกาได้ซื้อตัวเขามาแล้วพี่น้องผู้ใหญ่กับราคา120บาทเนาะแต่ว่าคูปองที่เขาซื้อ,อเป็นบัตรเขานะ่ะสามารถเอามาแลกอาหารครั้งในได้เนาะพี่น้องเนาะกาสำหรับทานผู้ชมอยากจะเดินทางมากมือดีกะแนะนําเลยเนาะพี่น้องตามบาของจุนมาได้เลยเนาะเดินทางางแล้วเพราะว่าสายสีชมพูเพินเปิดให้บริการได้พี่น้องเด้อบาบูงจุนสิพาเขาไปชมนาะรับรองบอกผิดหวังแต่ว่าครั้งในนี่บาบูงจุนต้องขอโทษขอไฟหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเ,ดเพลงติดลิขสิทธิพี่น้อง บาควมจุนบวชสมารทเอาลงยูทูบได้นอ้วาบาควมจุนกับสีใสเสียงประกอบเอาเด้อพี่น้องเนอจังได้กะผากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องทานผู้ชมที่เขามารับชมแล้วกันเนาะไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในเลยพี่น้องสุดอลังการจริงๆนี่ก็คือเป็นด้านหน้าของโซชัลเลตวิวเดยพี่น้องเนอภาวาพีพีเอฟซีก็แนะนํำทางมากอีกที่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้หานรถไฟฟ้าสายชีชมพูเปิดให้บริการเนาะส่วนนี้กาลังให้บริการฟรีเนาะทานผู้ชมอยากจะมาเที่ยวซกกเลัวิวกะนั่งรถไฟฟ้าสายชีชมพูมาลงอยู่ที่สถานีวงแหวนรา,ามอินทาดเดยพี่น้องเดออยู่ติดกับดันนาห่างพอดีเลยเนาะก,ก็คือห่างแพชชั่นไอแลนด์นะพี่น้องเนาะสถานีตรงนั้นก็พอดีติดกับนาห่างเลยทานผู้ชมอยากจะมานี่แนะนําเลยเพราะว่า คือเดินทางฟรีเนาะส่วนนี้เนาะการรีบมาเที่ยวกันเดินพี่น้องเด้อการใช้เวลาในการเดินทางมาจากสถานีรถไฟมากประมาณบเทึง10นาทีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหากิโลเองเนาะแต่ก่อนต้องเดินทางไกลเนาะพี่น้องบมมีรถไฟฟ้ามาหอดเพราะว่าปัจจุบันนีมีรถไฟฟ้ามาถ,ถึงแล้วเนาะ,ะสามารถมาเที่ยวมาชมได้รับรองบ่พิดหวังพี่น้องค้าเขาชม120บาทเนี่ชื่อว่าคุ้มเลยเนาะคุ้มกับการเข้ามาจริงจริงเนไหมพี่น้อง คือช่วงนี้เพิ่กัะสิันต้นคิชมาดเนาะพี่น้องเนาะอิน้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นด้านหนาของอกเก็ตวิวเ้ยพี่น้องเ้อตอนนี้บอวจุนมาถึงกับพอดีหกโมงพอดีเนาะพี่น้องเนาะเขาเดินทางมาจากสถานีรถไฟฟ้าวงแหวนลามินทาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือด้านหน้าเพิ่อนเกสีจัดตกแต่งแบบช่วงนี้เพิ่นกำลังตกแต่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นสีตอนรับอ่าช่วงสิ้นปีเนาะพี่น้องเนอกจากเอาก็เห็นเพิ่นตกแต่งต้นคริสต์มาสกันหลายเนาะพี่น้องสำหรับโซนฝั่งนี้ก็สิเป็นฝั่งน้ำตกเนาะพี่น้องข้างในนะก็สิเป็นอ่าร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะก็คือคูปองที่เฮาซื้อ เขามา120บาทนะพี่ดอกเขาสามารถมาซื้อเอาอาหารตรงนี้มาแลกเปลี่ยนเอาหนามเอาอาหารใดเนาะพี่ดอกเนาะแต่ว่าเอาได้ในโบราณปันใดเนาะพี่ดอกเนาะก็คือแลกคู่ปองนะแต่ว่าเข้า,รากรกะต,อ,ตองถ่ายอยากได้ข้องที่แพงๆเข้ากระตองเฟิรม์มเงินดีเนาะพี่ดอกเนาะโซนฝั่งนี้ก็สิเป็นโซนแบบเป็นสะพานเนาะ สามารถมาถ่ายรูปก,กันได้เด้อต้องบอกเลยว่าพี่น้องซุกกลเลตวิวนี่มาบ่ผิดหวังแน่นอนทานผู้ชมอยากจะมาเที่ยวเบาความจุนแนะนําเลยเนาะสวยงามชุดอลังการยิ่งช่วงนี้แบบไก่จะสินปีเนาะพี่น้องเพิินกันเลยตกแต่งแบบนี้แหละเนาะแต่ว่าในประมาณทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเพิินกนสะสีแบบคล้ายๆแบบว่า มีหิมะตกนะพี่น้องแล้วดูหนาวนะแล้วดูหนาวเมืองไทยเนาะเดี๋ยวบอกจุนชิพาจนเพิ่นลินดิมะเนาะพี่น้องเนาะประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ,ะ,ะเพราะว่าเราได้ยินเพิ่นประกาศเนาะพี่น้องตอนที่บอกจุนมาช่วงหามงุงช่วงแนแหลกตอนเขามาถึงะเนาะบอมจุนเังเกีกตเห็นมีแต่นักท่องเที่ยวชาว เวียดนามเนาะพี่น้องเพิ่งมากันเป็นทัวเป็นทัวเนาะจังได้กัคลิปนี้บางคอมจุนกันขออนุญาตบรรยายเสียงเราเด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าบางคอมจุนได้ทดลองลองเบิ่งแล้วเนาะคือติดแดงหมดเลยบ่สามารถลงอันนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะบางคอมจุนกันเลยตัดสินใจตัดใหม่พี่น้องเลยมาบรรยายเสียงเรา สำหรับโซนนี้ก็สิเป็นโซนทางเขาเนาะพี่น้องเพิ่นกระสีตกแต่งแบบนี้แหละอ่ามีบ้านแบบแขนตามตนใหม่เนาะถ้าว่าท่านผู้ชมจะมานี่ก็คือมาคมจุนแนะนําเลยบ่อบพิดหวังสําหรับแบบผ้า,ผา,า,ผา,าลูกผ้าล้านผาอ่าลูกผ้าลานมาเล็น์นี่คือรับรองแบบมาแล้วว่อยากลับแน่เลยพี่น้อง เล็กน้อยนี่คือเท่าที่บอมจุนเห็นไปนาจะเขาฟรีเนาะพี่น้องการสำหรับชาอกโกแลตวิวนี่เพิ่นกะเปิดตั้งแต่า15านาฬิกา30นาทีเนาะจนถึงสทุ่ม30นาทีเท่านี่น้องเด้อถือว่าเปิดกันยาวๆเลยเนาะข้างในกะซิมีแบบเพิ่นตกแต่งประดับไฟมีน้ำฟูบ่อน้ำพุส่วนประมาณ18นาฬิกาสนาที เพิ่นกะสณอ่ามีเรือเนาะพี่น้องมีเรือวิ่งแบบเต้นในเรือนะเป็นแบบตุ๊ก,กตาเต้นนะบอกความจุนกับโบนะ้หัวาะหัวบอกหัวคอยถนัดเกี่ยวกับอ่าพวกตุกกตต๊กตาตุ๊กแกเนาะพี่น้อง <c ười> คลิปนี้ก็สิบรรยายเสียงตามภาพเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นก็สิมาถ่ายรูปก,กันเนาะตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกไฮไลท์หนึ่ง คือรดเนาะแต่ว่าหอแบบจุดชมวิวข้างบนนี่เนาพี่น้องเนาะข้างบนชูงๆนะเพื่อนยังปิดปรับปรุงเนาะพี่น้องหรือว่าเพื่อนบ่ให้ขึ้นไปเนาะเท่าที่มาของจุนได้สอบถามเพื่อนเพื่อนบอกยังบอสามารถขึ้นไปได้โบแน,น่ว่ามือใหม่เพื่อนอาจจะให้ขึ้นไปเนาะเดี๋ยวรอชมที่มาพี่น้อง ประมาณทุ่มหนึ่งเพื่อนก็นจะแบบโรยหิมาเต็มเบืดแถวนี้เลยแบบเข้าสูและดูหนาวเนาะติดลบองศาติดลบเลยคือตรงนี้นะเพื่อนจะเป็นร้านอาหารเนาะพี่น้องคือโต๊ะนี่ว่างเลยพี่น้องร้านอาหารนี่ต้องจองเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบอพี่น้องอันนี้คือเพิ่นกระนังรับประทานอาหารแบบชมวิวนะคือวิวได้สุดยอดพี่น้องเขามาเที่ยวช็อกโกแลตวิวี่แบบได้วิวแบบเหมือนแบบไปเที่ยวต่างประเทศนะพี่นอ้องโซนด้านนี้ก็สิเป็นโซนขามสะพานเนาะจุดนี้แหละเป็นจุดที่เพิ่นจะพลนิมมานาอพี่น้องติดลบองศานี่เพิ่นสิพลตรงนี้แหละ พอทุ่มหนึ่งก่อนพี่น้องมาคมจุนกันรอถ่ายจนทุ่มหนึ่งเนาะหลังจากนาัก้นมาคมจุนการสีรีบกลับเลยเนาะพี่น้องพอวายานบท่าัรลถไฟ้าดสายสีชมพูเนาะเพราะว่ารดไฟ้าดสายสีชมพูเพิ่นปิดสองทุ่มพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ถ่ายแล้วก็สิีรีบกลับเลยเดี๋ยวมาคมจุนสีแนะําการเดินทางอีกทีเนาะพี่น้องเนาะเพื่อทออา,านผู้ชมอยากจำ เดินทางมาตามร้อยบางขมจุนเนาะคือบางขมจุนานานั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาลงอยู่ที่สถานีวัดภาษีมหาธานเนาะพี่น้องหลังจากนั้นบางขมจุนก็ต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะพี่น้องมาลงอยู่ที่สถานีวงแหวนหลามอินทาเนาะอยู่ดันนา,าแพชั่นไอแลนด์เลยหลังจากนั้นบางขมจุนก็ได้นั่งรถแท็กซี่เนาะพี่น้องไปซกกันแลดวิวเนาะ เพิ่นชิฮวดีดอกแท็กซี่แถวนะั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ารถประจำทางนี่หายากพี่น้องโบมี่เลยเนาะถ้าซิมี่กันนาะจจมีอ่าสายเกนะ่าหกเนาะพี่น้องแต่ว่ากาซิบอสามารถเข้าไปตรงดันนาช็อกโกแลตวิลล์อีกได้เนาะพี่น้องเพราะว่าสายเก่าหกเพิ่นชิวิง่งเฉพาะตรงถนนใหญ่เนาะการที่สำคัญบางคับจุนการแนะนำให้นั่งรถแท็กซี่ไปเลยซะพี่นะ้อนงะในราคาที่บางคับจุนนั่งไป60กว่าบาทเนาะ ไปถึงเพื่อนก็ไปส่งตรงดาน,นาอกโกแลตวิวเลยบอกอคนขับแท็กซี่เลยแท็กซี่เป็นชูด,ดีดอกยานทองเทียวแถวนะตอนกลับหันเบางจุนสีลอ่องหาเบิง์ยังบุหัวสีได้กลับจังใดเนาะคือเบางจุนกับนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์กลับนาะพี้องราคา80บาทอันนี้คือแล้วแต่ตกลงกันเดินพี้อกเด้อ,อสำหรับตอนกลับเนาะ ถ้าเป็นแท็กซี่นี่คือเปิดซีเมาเลยเนาะพี่น้องเนาะหาบาคอมจุนกันแนะนํำให้นังวินวเนอาหรอกพี่น้องถ้าไปหลยคนนี้แท็กซี่นี่คุมสุดเนาะถ้าไปนคนเดียวหันแนะนํำให้นังวินเลยคือเขามาด้านในนี่พี่น้องเป็นวิวแบบคล้ายๆแบบเฮาเหมือนแบบเฮาไปเที่ยวต่างประเทศเน,ะน,เนาะดีครบบอกแบบเป็นลักษณะบ้าน นี่คือแบบสไตล์แบบเมืองนอกเนาะฝั่งโซนนั่นนี้ก็สิเป็นจุดถ่ายรูปอีกไฮไลท์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเมื่อน,นี้ว่าคมจุนสีบัวได้ซื้อ,อยางดอกพี่น้องคูป,ปองที่ว่าคมจุนซื้อเข้ามาลอยยี่สิบบาทว่าคมจุนกนแะแหลกเอาน้มสองขวดเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นต้นคิดสมารดเล็กๆ,กๆนะพี่น้องเนาะ คือตรงนี้เขาสีเห็นแบบอ่าคนไทยไปเที่ยวหลายเนาะพี่น้องสุกเก็วิวเนาะเขาสังเกตเห็นแบบเพื่อนสิพาอ่าเด็กเล็กลูกล้านไปเที่ยวเนาะพี่น้องส่วนหลายกัมีแต่พี่น้องพังไทยไปเนาะสำหรับต่างชาติเพื่อนมาแต่ส่วนกลางวัดพี่น้องพี่น้องเพราะว่าเขาเห็นเพื่อนมากันทัวเป็นทัวเป็นทัวเนาะพี่น้องเพื่อนมาเนาะ สวยงามมากพี่น้องเลยกายยาไข่านผู้ชมเนาะรับอลองมาเที่ยวเบิงเราพี่น้องรับรองบอ่อผิดหวังคุ้มกับราคาแต่ว่าตอนบางจุนไปช่วงนะั้นราคาสีบอ่อสูงปานนี้เนาะแต่ว่าเข้าไปรอบมีราคาเปลี่ยนแปลงพี่นอ้อตรงรถสีฟ้านี่การสมารถขึ้นไปทายรูปได้เด้อพี่น้องเด้อตรงรถสีฟ้าตรงนี้เนาะ ว่าส่วนนี้ตรงจุดหอสมวิวข้างบนนะเพื่อนบอ้ขึ้นไปเนาะพี่น้องถ้าเพื่อนให้ขึ้นไก้กระสีเห็นวิวมุมสูงสวยงามพี่น้องเนาะเพราะว่าบ้าจุนเคยขึ้นเคยไปรอบหนึ่งเนาะกับน้องตะวันตั้งแต่แปดเก่าเดือนที่แล้วเนาะเอาไปส่วนนะส่วนนะเพื่อนสีตกแต่งแบบบริด้แบบนี้อีกได้พี่น้องเพื่อนจะเปลี่ยนสไตล์การตกแต่งไปอีกอย่างเนาะคือเอาได้ขึ้นไปชมวิวมุมสูงส่วนนะคือแบบ โมสวยงามมาลังการมากพี่นนองสะพานตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของการมาถ่ายรูปเลยเนาะนดรถตรงนี้สามารถ ขึ้นไปนั่งครับถ่ายรูปได้แต่ว่าเฮามากลางวันกับกลางคืนในบางจุนยกไยเป็นกลางคืนเนาะสวยงามกว่ากลางวันเดี๋ยวพเอนก็สิมีการโชว์จัด กิจกรรมหลายอย่างเนะพี่น้องเดี๋ยวมารอชมกัน ตรงนี้เพ่นกาซิมีแบบสแสดงไฟเนาะพี่น้องแบบสแสดงไฟชองชัน้ำเนาะแล้วก็มีแบบหมอกมีไอ้คนอีกนะเหตุให้คนที่มานังรับประทานอาหารตรงร้านนี้ได้วิวแบบโรแม,มนติกเลยนะพี่น้องแต่ว่าเฮาทิ่เพื่อเดินไปฝั่งโชนฝั่งนู้นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคนหลายๆเนาะ ลืมบอกทานผู้ชมเนะะาะช็อกโกแลตวิวนี่ก็คือตั้งอยู่ถนนประเสริฐมนูกิจเนาะพี่น้องเนาะอยู่แขงลามินทาเขตคันนายาวเนาะพี่น้องกรุงเทพมหาคนครเดอ้อนี่เนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกาเริ่มแบบทำกิจกรรมเนาะนี่เนาะคือแบบเต้นโชว์แบบแสดงให้คนที่มาเที่ยวมาชมมารับประทานอาหารรับชมเนาะพี่น้อง เพิดเพินกับดนตีตรงนี้แบบเพลินเปิดดนตรีมันมากนะพี่น้องนี่เนาะแต่ว่าเ้าปิดเสียงไวน้นะเห็นบอสังเกตเบิงธาเต็นก็ะโเนาะพี่น้องว่ามันขนาดใดแต่ละคนกับสีบอพาเสีเอลโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายฟูได้กับแบบนั่งบติดเลยนะเพราะว่าเพลินเปิดเฟ้งแบบจุดสนุกเลย เห็นบอกข้างบนเพื่อนกระเริ่มพนหิมะลงแลวเนาะพี่นอ้องอย่ารออีกประมาณสักิดนหนึ่งรอติดตามแล้วดูหนาวกันนี่เห็นบอกเพื่อนจ,จูดฟูแบบนี้นะเนาะเข้ากับบ่ใ,ใจว่าเพื่อนเปิดเพื่อนเฮ็ดแบบนี้ทุกวันหรือบ่หรือว่าเพื่อนจัดตั้งแต่สัาะสุกเช้าอาทิตย์รือบ่าเา้าหูคือกันเนาะพี่นอนะ้องเนาะเพราะว่าคลิปนี้บ่าวขบจุนทายตอนเย็นวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อเวลาประมาณหาโมงหาทุ่มหนึ่งเนาะบ่าวับจุนทายคลิป 17บเจ็ดนาฬิกาศูนย์ศูนย์ฮาอ่าสิเก้านาฬิกาศูนย์ศูนย์นาทีเดี๋ยวจังหวะนี้คือเพื่อนเปิดเพลงแบบมันสนุกมากแต่ว่าเบาจุนปิดเสียงไว้เดี๋ยวพี่น้องอยากให้ไปสัมผัสบรรยากาศเองเนาะ เดนกระจายเลยตอนนี้สังเกตถาเต้นกะ็ะโหพี่น้องเลยมีคนให้ติปด้วยนะแบบเต้นเก่งเกิน เหลืออีกชักนิดนึงนาะพี่น้องไก่จะถึงทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งนี่ก็รอชมแล้วดูหนาวกันเปลี่ยนบรรยากาศจากร้อนเป็นหนาว เดิมแล้วพี่น้องก้าวเข่าชูและดูหนาวและดูหิมะตอนนี้แบบอุณหภูมิติดลบเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะตรงจุดนี้กะคือเฮาสีเห็นแบบแนนเลยนะเด็กหน่อยนี่คือแบบสนุกเลยเนาะเห็นว่เวลาประมาณทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าท่านผู้ชมจะไปเนาะ ไปให้ทันที่มะเด้อพี่น้องไปให้ทันฤดูหนาวเด้เอ,อไม่บนชิพ่นออกมาแบบนี้เลยข้างบนข้างบนสังเกตในมุมเด้อพี่น้องีิมะพ่นแบบเหมือนจริงเลยนะนี่แต่ว่าบางจุนบิเขาไปเล่นน้ำพ่นเด้อพี่น้อง ยานกองเปียกนาเสียดไดบ่ได้ให้แบบได้ยินเสียงบรรยากาศภายในเนาะคือแบบสนุกจริงๆเพื่อนเปิดเพลงแบบคุมหำมึมหำแบบว่าเสียงเพลงแดนกระจายทั้งนั้นเลยนะโอ้เด็กๆสนุกมาก แสงชี้เพื่นกับช่วยงามพีม่น้องเพื่อนจัดตกแต่งไฟเนาะเดี๋ยวถอยออกมาให้เบิ่งมุมไกล,ไกล อันนี้หอสมมุมสูงน่าเชียดายเพื่อนใใ้บ้บามจุนขึนไปเพราะว่าเพื่อนจัดกิจกรรมยังชักยางนี่แหละเพื่อนบอกอาไว้โอกาสหนะาไว้รอบหนาะขึ้นใดนอกพี่นองกลับมาอีกที <laughs> เปียกหมดเลย ถ้าพูดไดอ้อยากจะพบกับหิมะอากาศหนาวติดลบแบบนี้ไปที่ช็อกกลตดวิวเดอพี่น้องเดอร์สามารถไปชมได้เนาะช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเพื่อนจะเอาหิมะลงแบบนี้เนาะหิมะจำลองเดอพี่น้องเดอไปเที่ยวไปชมกันได้เนาะ น้อพี่น้องเนคะรับสำหรับคลินปนี้บอมจุนกับสินเจบคลิปไปเพียงเฉลี่เด้อพี่น้องเด้อถึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคือว่า,าไฟในชอ็อกโกแลตวิวบอมจุนบริวารยังเลยนาะพี่น้องเพราะว่าเพื่อนเปิดเพียงนักจีิย์เนาะกระต ong ก็สนก็นฟไฟละลายเด้อพี่น้องเด้อหากว่าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวมาชมช็อกโกแลตวิวกับธรรมาดามาได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้เดินทางง่ายเนาะพี่น้องเนาะรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับยังสายบริการฟรีอยู่เด้อพี่น้อง ก็สามารถมาได้นะเพราะว่าห่างจากสถานีรถไฟฟ้ามาประมาณ5กิโลเมตรเองเนะพี่น้องเนาะหากว่าท่านผู้ชมอยากจะเดินทางมาเที่ยวก็แนะนําเลยนะพี่น้องเนาะมาลงอยู่ที่สถานีวงแหวนรามยินทาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็นั่งแท็กซี่เข้ามาประมาณ5้ากิโลนี่แหละนะพี่น้องเนาะก็สำหรับเก็บน้บอมจุนก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเลยพี่น้องเด้อกบสบายดีสวัสดีครับพอกันไหมพี่นาเด้อพี่น้องเด้อ